สวัสดีครับ หลักการทำงานของ Pressure เครื่องซักผ้า LG 6 กิโล หลักการทำงานก็คล้ายๆ ก็เหมือนกันเลยครับ Pressure ก็มี 3 ขานะครับ ขากลางก็เป็น ground ขาริมก็เป็นไฟ ขาริมจะเป็นไฟ 2.5 โวลต์ DC ริมอีกด้านก็จะเป็น 2.5 โวลต์ DC เหมือนกันนะครับ จากนั้นทำการวัด อันนี้คือตัว Pressure นะครับ ถอดออกมาเป็นของ LG 6 กิโลนะครับวัดขาริมกับริมครับ ขาริมกับริมจะเป็นขดลวดนะครับ จะได้ 23.4 โอห์มครับ 23.4 โอห์มครับวัดขาริมกับริมนะครับ จะเป็นขดลวดนะครับ มีค่าอยู่ที่ 23.5 โอห์มครับ และขั้วริมกับกลางนะครับ จะมี C ต่ออยู่นะครับ ด้านละตัวนะครับ เพื่อทำการสร้างความถี่ร่วมกับขดลวดนะครับ อันนี้คือการวาดออกมานะครับ อันนี้คือตัว pressure นะครับ ตัว pressure มันจะมี 3 ขายืดออกมานะครับ ขากลางคือ ground นะครับ ให้ต่อ ground นะครับ ขาริมให้ต่อ 2.5 โวลต์นะครับ ขาริมนี้ก็ต่อ 2.5 โวลต์นะครับ ส่วนข้างในเนี่ยจะมี C 2 ตัวนะครับ C ไมล่า อันนี้ C 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ขาริมกับขาริมนะครับ จะวัดได้ 23.5 โอห์มนะครับ เป็นการวัดขดลวดขดนี้นะครับ เมื่อเราป้อน ground กับไฟเข้ามานะครับ C 2 ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เก็บประจุคายประจุนะครับทำให้ขดลวดนะครับ เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นมานะครับ แล้วเมื่อแกนอันนี้คือแกนเหล็กเฟอร์ไรต์นะครับ อันนี้คือยางดำๆนะครับ การทำงานก็คือจะมีท่อยางคล้ายๆท่อน้ำเกลือนะครับ ต่ออยู่ที่ถังนะครับ อันนี้คือถังเครื่องซักผ้านะครับ เมื่อถอดออกด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะมีท่อคล้ายๆน้ำเกลือนะครับ เนี่ยจะต่ออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวล็อกกันรั่วนะครับ กันลมออกนะครับ เมื่อน้ำมันขึ้นมาเต็มถังนะครับ แรงดันตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ไปกด มันจะไปกดหน้ายางตรงนี้นะครับ ให้มันบุ๋มลงไปนะครับ เมื่อบุ๋มลงไปแกนเฟอร์ไรต์ก็จะบุ๋มก็จะเข้ามาในขดลวดมากขึ้นนะครับ เมื่อมันเข้ามาในขดลวดมากขึ้น ผลก็คือทำให้ความถี่ต่ำลงนะตรงนี้จะเกิดสนามแม่เหล็กนะครับ เมื่อแกนเฟอร์ไรต์เข้ามาก็จะทำให้สนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปในทิศทางทำให้ C2 ตัวนี้นะครับเก็บประจุช้าคายประจุช้าลงนะครับ คือความถี่ต่ำลงนั่นเองนะครับ ความถี่ของเครื่องซักผ้านะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 26K นะครับ ขณะไม่มีน้ำนะครับ และเมื่อมีน้ำเต็มถังก็จะอยู่ประมาณ 22K เฮิรตซ์นะครับ ความถี่จะตกต่ำลงมาประมาณ 4K เฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวตอนหน้านะครับจะลองป้อนไฟเพื่อดูความถี่กันครับสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ